สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเทรดเถ้าแก่น้อยเนาะตอนเป็น ไอ พี โอ ก็จะมาดูกันว่า เออ เราจะได้เท่าไหร่ เออ เพราะว่า ไอ พี โอ มันเป็นขาขึ้นเนาะ ผมพอจะจำได้ว่าตั้งแต่เปิดมา มันก็ขึ้นอย่างเดียวเลย อ่ะ แต่ว่าเราจะเทรดแบบตามเงื่อนไขหน่อยเนาะ เราจะเทรดแบบถ้าเป็นฐานก็อาจจะต้องแบบรอให้เซตตัวดีหน่อย หรือว่าถ้าเราเจอท่าอะไรเราก็ถึงจะเทรด อ่ะ งั้นเดี๋ยวเริ่มเลย แล้วก็ผมจะเทรดแค่ช่วงที่ อ่ะ ถ้ามันเริ่มหล่นลงมาจากไฮเนาะ สักพักหนึ่ง สักปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย เราจะหยุดละ เออ เพราะว่ามัน ถ้าผมจำไม่ผิดมันขึ้นประมาณนั้นเนาะ ก็งั้นก็มาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมอาจจะบ่นๆเรื่องอื่นไปด้วยเนาะ เออ เพื่อไม่ให้แบบเบื่อเบื่อกันเวลาดู อ่ะ วันนี้เปิดมาแบบแบบนี้วันแรกเนาะ ถามว่าซื้อได้ไหม จริงๆมันซื้อได้เนาะ ผมว่าเออ แต่ว่าด้วยความที่มันยังใหม่อ่ะ ผมว่าเอ้ย แรงว่ะ อ่ะ งั้นก็ช่างมันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยแบบ เออ ไปดูวันอื่น อ่ะ โอ้ย ยังขึ้นต่อ อ่ะ ก็ยังไม่ ไม่ได้เข้า setup เราเนาะ อ่ะ เนี่ยเป็น pattern ไอ พี โอ ปกติเนาะ วันแรกจะ volume เยอะสุด จะลดลงอะไรเงี้ย เออ แต่ว่ามันวันที่สองเยอะกว่าเนี่ย มันไม่ค่อยมีหรอก เออ จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้เนาะ อ่ะ นี่เริ่มแบบ อ่ะ เข้าอยู่ในแท่งข้างในแล้ว อ่ะ ยังไปต่อเนาะ โอ้โห ยังไปอีก เออ ผมว่าเนี่ย เออ ไปไกลแล้วเนี่ย อ่ะ เออ จะสิบบาทละ เปิดมาเนี่ยจะเห็นว่า เออ มันขึ้นอย่างเดียวเลยอะ แบบ ถ้าใครแบบกัดฟัน ผมว่าถ้ากัดฟันแบบซื้ออันเนี้ย ในแท่งเนี้ยพอได้เนาะ หรือไม่ก็แบบ อ่ะ เบรกอันนี้อะ ก็ยังพอได้อยู่ อ่ะ เบรกอันนี้เนาะ ตรงนี้ แบบ เออ ถ้าแบบหน้ามืดหน้ามืดหน่อยอะ แบบของมันต้องมีละ เออ อ่ะ อันนี้ อ่ะ ยังทำไฮต่อนะ แต่ว่า อ่ะ เริ่มทำละ ปุ๊บ อ่ะ ก็จะเห็นว่าเริ่มออกข้างละ จะเบรกไหม ผมว่ามีโอกาสเบรกนะ อ่า สี่วันละ ห้า อ่ะ เราก็จะ งั้นเราจะดูแท่งแบบแท่งตรงนี้เนาะ เป็นหลัก อ่ะ เรา เราจะดูแบบ อาจจะดูโซนกว้างๆแล้ว อันนี้เราก็ยังดูต่ออยู่ ปึ๊บปึ๊บอ่ะตรงนี้เฮ้ยพอได้ละมันมาเส้นสิบละเส้นยี่สิบเริ่มมา ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ย เริ่มทำแบบฐานเนาะ ถ้าถามว่าเป็นรูปอะไรได้บ้างก็เป็นรูปธงเนาะ แบบเนี้ยแบบอ่ะ ประมาณประมาณเนี้ยอ่ะแล้วก็ แบบนี้อ่ะอะไรประมาณนี้เนาะ หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบ มาปุ๊บแล้วก็ขึ้นอีกแล้วก็ค่อยขึ้นอาจอาจจะมีหลายหลายแบบนี้เนาะ แล้วก็ค่อยขึ้นเบรกอ่ะมันมีหลายท่าเนาะ นี้ คือผมจำไม่ได้เลยเนาะเพราะว่าเออมันนานแล้วอ่ะ เกือบสิบปีแล้วอ่ะ อ่ะยังลงต่อนะ อ่ะอันนี้ก็จะเห็นว่าอ่ะนี่เหมือนทำโลเนาะแต่ว่าพอทำแบบนี้ปุ๊บ หรือว่าถ้าเราแบบอ่ะมาวัดก็ได้ว่าเอ้ยเนี่ย ฐานมัน จากตอนแรกเนี่ยตรงนี้แล้วถ้ามันเริ่มแบบ แคบลงเรื่อยๆอ่ะนี่เรายังไม่เข้าเนาะเรายังแบบยังดูดูไปก่อน อ่ะแท่งนี้มีเบรกไปแล้ว อ่ะมาพร้อม volume เนาะ อาจจะอาจจะเป็นคลาสสิกหรืออ่า อันนั้น breakout เนาะ ถ้าแท่งหน้าไปต่อผมผมซื้อแท่งหน้านะ จริงๆแท่งเนี้ยคือซื้อได้ละเป็น จะเรียกว่า pocket ไหมเออ มันก็ มันก็เหมือนกับเบรกด้านบนไปแล้วด้วยแต่มันปิดไม่ดีอ่ะมันเป็น classic breakout เนาะผมจะซื้อนะ เออผมซื้อเลยก็ได้อ่ะมา เดี๋ยวถ้าถ้าดีด้วยท่าอื่นนี่ผมจะซื้อเพิ่มนะอ่ะอันนี้ออกขวานะ อ่ะอันออกขวาแบบเนี้ยมันมีโอกาสจะลงต่อก่อนเนาะ อ่ะเริ่มไปต่อละ เออ มีไฮไฮขึ้นกว่าเดิมด้วย volume จะลดลงเนาะ อ่ะออกขวา ปึ๊บปึ๊บอ่ะออกขวา อ่ะเริ่มลงละ นี่เราลบอยู่นิดนึงละ อ่า ผมว่าจริงๆ ถ้าจริงๆมันมันคัดได้แล้วเนาะถ้าแบบเรา stop สั้นอะตรงนี้แบบเออ ผมจะเล่นแบบเรา stop แบบ สั้นๆเนาะ เราจะแบบนี้ประมาณสี่เปอร์ละเราอ่ะยอมแพ้ก่อนถ้ามีแบบโอกาสใหม่เดี๋ยวเราค่อยเข้าใหม่นะ อ่ะ โอเค อ่ะอันนี้มันมันเริ่มแบบ แต่ผมจะวาดวาดเป็นรูปให้ดูเนาะ อ่ามันเพิ่งเริ่มแบบเนี้ยอ่ามันเป็นดูคล้ายๆจะเป็น cup with handle เนาะ เอออันนี้คือ ฐานมันด้านล่างนี่มันอาจจะเล็กหน่อยก็เถอะแต่ก็ช่างมันถ้ามันทำท่าถูกเราก็ลุยแค่นั้นเอง อ่ะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะยังมีฐานอีก เราวัดดูเนาะว่าฐานนี้กี่วันละ ปึ๊บอ่ะ สิบบาร์เป็นฐานที่ผมว่าอ่ะ ถือว่ามีคุณภาพแล้วถ้าเบรกเราจะซื้อเลย ปึ๊บอ่ะยังอ่าแท่งเนี้ยเราซื้อเลย จริงๆเนี่ยเห็นไหมเราโดนแบบเพราะเรา cut สั้นเนาะถ้าถ้าแบบเราถ่างเป็นแบบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเราก็จะไม่โดน cut ตรงนี้แล้วแต่แบบถ้าเรา cut แบบสั้นๆแบบ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเออเราก็โดนก่อนอะ มันอยู่ที่การออกแบบของเราเนาะว่าแบบเออถ้าเราทนได้แบบเนี้ย ถ้าเราทนได้ทั้งแท่งเนี่ย เนี่ยถ้าแท่งเนี่ยเราทนได้หมดเลยเออผมซูมไกลๆก่อนใหญ่ๆก่อนดีกว่า อ่ะถ้าเราทนได้แบบ แบบตรงเนี้ยโลของอันเนี้ย เออจริงๆมันก็ไม่ได้ห่างมากเนาะเราซื้อที่อ่า ซื้อที่ เก้าจุดสามห้า เนาะพออันเนี้ยมันปิดเก้าบาทเราก็อาจจะเพราะว่าเราคัดสั้นไง เราอาจจะแบบในชีวิตจริงเราอาจจะขายเก้าศูนย์ห้าเนาะ อ่าแบบเราเอา สามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยหรือว่าสองห้าอ่ะเก้าหนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ห้าอะไรเงี้ย หรือแบบเราทนจนปิดดูอ่ะเออมันก็แย่เนาะแต่ถ้าเราแบบ อ่ะ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นอ่ะถ้าเราไม่หลุด อี เอ็ม เอ สิบ เราเปลี่ยนเงื่อนไขเนาะ อ่าไม่หลุด อี เอ็ม เอ สิบ อ่ะเราไม่ขายอ่ะโอเค มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะมันก็จะจะยังไม่ได้ขายแต่อันนี้แบบเออเรากำหนดแบบว่าเออเราเสี่ยงครั้งเนี้ยเราเสี่ยงเท่าไหร่ ไอ้กำหนดความเสี่ยงเนี่ยเราก็กำหนดได้หมดเลยเนาะแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละคนกันเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวไปกันต่อนะ อ่ะยังไซด์เวย์อยู่นะ อ่ะอันนี้จริงๆมันสามเปอร์แล้วนะ เออเนี่ยจะทำให้เห็นว่าอ่ะ โดนสามเปอร์ก็อ่ะเราขายอีกเออ แม้เนี่ยถ้าถ้าถ้าแบบเราเล่นสั้นเนาะ แบบเราเล่น stop แบบสั้นๆ สามเปอร์เซ็นต์ พอเนี่ยเราจะโดนขายบ่อยมาก แต่หนเนี่ยกลายเป็นว่าเออ เราไม่ต้องทนดอดาวเนาะ เห็นว่าเออรอบแรกเนี่ยเราพลาดโอกาสขึ้นข้างบน แท่งเนี่ยเราเราถือจนแบบมาถึงแท่งนี้ไม่ได้แต่ว่าอันเนี้ย เวลามันลงเนี่ยเราก็รอดเหมือนกันทำให้แบบว่าเออการ stop สั้นมันก็มีประโยชน์เนาะเพราะยังไงอ่ะ ผมว่าถ้าไม่งั้นอ่ะเราก็ต้องมา stop ตรงนี้อยู่ดี อืม เพราะเนี่ยมันหลุดเส้นเส้นสิบไปละ แต่ว่าถ้าแบบถือตรงนี้อ่ะตรงนี้มันเท่าไหร่นะเราซื้อสามห้า อ่า เก้าห้าศูนย์อ่ะอาจจะกำไรนิดนึงนะ อืมแต่ว่าตอนนี้เราแพ้อยู่ <laughs> ผมว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีช่วงดีๆบ้างแล้ววะอ่ะสรุปมันไปเลยเนาะ อ่ะ อันนี้สควอตแล้วถ้าใครแบบเห็นแท่งแบบเนี้ยเออโอกาสกลับตัวมันมีแต่ความจริงมันควรจะแบบ มีวอลลุ่มที่สูงกว่านี้เนาะอันนี้มันร้อยสิบสอง อันนี้มันยี่สิบเอ็ดนะมันก็แบบเออไม่ได้ วอลลุ่มมันไม่ได้เวอร์มากอะ่ะผมว่าถ้าเกิด volume เวอร์เวอร์แล้วแบบ อ่า มันทำเป็นแบบนี้เนาะ มันก็น่าสนใจอ่ะ เออ แต่อันนี้ผมว่ามันยัง เราจะมาดูในวันถัดๆไปดีกว่า ยังลงต่อเนาะ เออ ก็นี่จะเห็นว่า เออ เนี่ย การที่เราคัดได้เร็วอ่ะ เออ ก็ทำให้เรารอดไปเหมือนกัน ถึงแม้จะยังไม่กำไรก็เถอะ แต่หุ้นมันทรง มันทรงยังขึ้นอยู่เนาะ ก็เห็นว่า อันนี้มันแบบทรงขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็มันปืดไปเลย อ่ะ อันนี้แบบปุ๊บ อ่ะ ยี่สิบแปดล้านเนาะ จริงๆไอ้ตรงเนี้ยดูเป็น Pocket Pivot ได้เนาะ อันเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองซื้อแบบ Pocket Pivot ดูนะ อ่ะ ปุ๊บ อ่ะ โอเค ออกข้างเนาะ ออกข้าง ออกข้าง อ่ะ หนนี้จริงๆ ถ้าเราแบบเล่นในวันเนี่ย วันนี้เราโดนคัดละ แต่เราเล่นราคา end of day นะ เออ เราเลยไม่โดน อันนี้ผม ผมจะเอาราคาแค่ราคาปิดในวันเท่านั้นนะ ผมจะไม่ได้แบบตั้งแบบ เออ ล่วงหน้าอะไรเงี้ย วันไหนแบบมันอาจจะมีช่วงที่แบบรูดแรงๆอะไรเงี้ย เออ ถ้าเราทำแบบนี้เราต้องยอมรับเนาะ ความเสี่ยงมันเป็นแบบเนี้ย อันนี้ ศูนย์จุดสาม อีกละ อ่ะ ขาย เออ เราต้องทำตามกฎระเบียบเราเนาะ อ่ะ สรุปมันลงไปต่อ ถ้าไม่ขายวันเนี้ย เดี๋ยวเราก็โดนขายตรง ตรงแท่งนี้แท่งนี้อยู่ดี อืม อาจจะเห็นว่า อ่ะ Pocket Pivot ก็ยังไม่ ไม่ค่อย work เนาะ ผมจะซูมออกมาหน่อยนิดหน่อยนึง เนี่ยก็จะเห็นว่ามัน sideway แบบเนี้ย เราจะโดนแบบกินไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ ตรงนี้มันทำแบบนี้อีกแล้วเนาะ ปึ๊บ สองทีละ แต่ว่าถ้าดูเป็นภาพใหญ่มันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เหมือนกัน อ่ะ มันแบบเหมือนมันกำลังสู้ระหว่าง demand กับ supply อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ยังไม่มีอะไรเนาะ เฮ้ย ตรงเนี้ยผมว่าทรงมันก็ ก็ใช้ได้แล้ว แต่ volume มันน้อยเนาะ ห้าล้านเอง อ่ะ volume ดูเลขตรง ตรงนี้เนาะ ตรงเนี้ยเรามาดูแบบ อ่ะ เนี่ยเราก็มาเลื่อนเลื่อนดูแต่ละแท่งอะไรเงี้ย ปึ๊บ ผมว่าจะไปแล้ว มันกำลังจะไปแล้ว อ่ะ ตรงเนี้ยแหละ อ่ะ อันนี้ผมซื้อนะ เพราะผมว่ามัน breakout แล้วอ่ะ มันคลาสสิกอ่ะ เออ มัน มันถึงเวลาละ เนี่ยมันปิดสูงสุดแล้วมันทำ high ใหม่ได้ อ่ะ หนนี้เราถูกเถอะพี่ อือหือ อ่ะ ผมจะทนอีกช่องหนึ่งอ่ะ อ่ะ ดูดิ โอ้โห อ่ะขาย เห็นไหม ว่าพอผมแบบผิดวินัย ผมต้องขายตรงเนี้ย แต่ผมบอกผมจะทนอะ ผลก็คือเราโดนแบบกระซวกอะ เออ แล้วด้วยความที่ผมขายเนี่ย ครั้งนี้ผมยังไม่กำไรเลยเนาะ เพราะผมแบบ stop สั้นอะ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า เออ ไอการ stop สั้นเนี่ย มันมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ เออ แต่ว่าถ้าไป stop ในวันอะ ยังไงเราก็จะไม่โดนหนักแบบแบบนี้เนาะ อันนี้เราโดนหนักเพราะเราขายแบบสิ้นวัน ก็มาดู เรายังไม่ยอมแพ้หรอก ทรงมันขึ้นอะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ก็ยัง sideway อยู่ ผมว่าจริงๆฐานนี้มันใหญ่เนาะ อ่ะ วันเนี้ย อันนี้มันดู ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ เราไม่ซื้อ มันสิบวันพอดี อ่ะ อันนี้ผมว่าต้องซื้อละ จริงๆมันมันซื้อได้ตั้งแต่อันนี้เนาะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเออ ผม confirm ดีกว่า อ่ะ อ่ะ เห็นไหม ครั้งเนี้ยเราซื้อถูกสักที นี่บวก สองจุดหนึ่ง นะ เราลบ หนึ่งจุดแปด เนี่ย ถ้าเรา position อ๋อ เดี๋ยวผมไปให้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน อ่ะ โอเค อันนี้ อ่ะ มัน sideway ด้านบนเนาะ ปึ๊บ อ่ะ ก็ยังรอดูอยู่ อ่ะ อันนี้ผมซื้อเพิ่มนะ เพราะมัน เดี๋ยวฐานมัน มันประมาณ อ่ะ สิบกว่าบาร์ ยังไงมันก็โอเคละ มันอาจจะไม่ได้ มันผมว่ามันพอได้ละ อ่ะ ไปต่อเนาะ ปึ๊บ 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 อ่ะ อันนี้ผมจะขายก่อนสักไม้หนึ่งเนาะ แบบมันหลุดเส้นสิบ อ่ะ เราขายก่อนหนึ่งเลย เหมือนมันจะไซด์เวย์แถวๆตรงนี้เนาะ อันนี้ผมจะยังรอดูอีกนิดนึงนะ เอามัน ถ้ามันหลุดแบบเส้นสักยี่สิบเนี่ย อ่ะ เหมือนหลุดยี่สิบเนี่ย ผมขายก่อนก็ได้ อ่ะ ผมเทคละ ผมยอมละ อ่ะ ตอนนี้กลายเป็นเราบวกไปเลยเนาะ อันนี้ผมไม่ได้ sell into strength อะไรเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรเนาะ ว่าแบบ เออ เวลามันขึ้นเยอะๆ แล้วแบบ เออ volume มันแบบ peak ๆ อะไรแบบเนี้ย อืม เนี่ยเราโชคดีเนาะที่เราซื้อแบบได้ก่อนตอนเนี้ย ก็จะเห็นว่าเนี่ยพอเบรกฐานเนี่ย ฐานอันนี้ประมาณถ้าวัดจากนี้สิบสองนะอันนี้สิบเอ็ดยังไงมันก็เกินสิบวันอยู่ดีอะ แล้วก็ถ้ามาวาดรูปดูเนาะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยบืดอ่ะโอเคสองที ส่วนอันนี้เนาะ ฐานมันยาวอะ เออ ก็จะบอกว่าแบบเอออย่าเพิ่งรีบยอมแพ้กับให้กับ ไอ พี โอ อะไรอย่างงี้เนาะถ้ามันเป็นทรงแบบขึ้นแบบอันเนี้ยอันนี้ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบหกวันก็ กับห้าเดือน <laughs> นานเหมือนกัน อ่ะ งั้นเดี๋ยวมา ต่อต่อต่อ ผมจำได้ว่ามันประมาณยี่สิบห้าอะไรอย่างงี้แหละถ้าเราแบบหลังจากนั้นแล้วมันเริ่มลงเราจะหยุดเนาะ จริงๆอ่ะ ไอ้ตรงนี้มันไม่มีอะไรเนาะอ่ะอันเนี้ย แท่งเนี้ยผมว่าจริงๆมันพอซื้อได้เนาะเพราะแบบเออ volume มันเยอะ อ่ะผมจะซื้อเนาะอันนี้เป็นแบบ feel feel pocket อ่ะแล้วมันก็ดูอ่ะโอเคเราซื้อถูกเนาะ อ่ะอันนี้มันเบรกวันนี้พอดีเลย จริงๆถ้าเรามาซื้อวันเนี้ยมันก็ยังพอได้อยู่เนาะ แต่ว่าผมว่าเออเราถ้าเราได้ซื้อก่อนอะเราแบบ จะถือได้นานกว่าอะไรเงี้ยเออ เนี่ยปึ๊บปึ๊บอ่ะ นี่มันเข้า sideway แล้วอ๋อมัน แป๊บเดียวมันเบรกต่อเลยนะคนนี้มันสั้นเนาะ ตอนลงตอนลงเนี่ย volume มันลดเนาะแต่ว่านี้มันแห้งก่อนเลย พอขึ้นมันถึงจะไปต่ออ่ะ สัญญาณมันไม่ค่อยดีละ อ่ะลองอีกทีหนึ่งอ่ะมันยังต่ำกว่าเส้นสิบเนาะผมขาย อ่ะ โอเคอันนี้เราก็ยัง ได้เนาะเราแบบพอจับได้อะว่าหุ้นมัน กำลังจะไปอะไรเงี้ย อ่ะตรงนี้มันเริ่มทำเป็นฐานแล้วเนาะ อ่ะอันนี้มันเริ่มมี volume เพิ่มขึ้นมานะแต่ว่าผมว่า มันยังน้อยไปอะ ผมยังรู้สึกว่าอยากได้มากกว่านี้อะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะฐานนี้ผมว่าวัดดูดิ อ่ะจากตรงนี้นะ ถึงนี้ อ่ะ สิบสามบาร์นะ ถือว่าไอ้ เข้าละเข้าละ อ่ะโอ้โหย เออแท่งนี้เบรก เข้า เออเพราะว่าฐานมันดีแล้วก็มันเบรกละ จะเห็นว่ามันเป็นแบบนี้อีกแล้วเนาะปึ๊บอ่ะ ก่อนจะเบรก มันเหมือน cup with handle อ่ะอันนี้แต่ว่ามันเป็น cup เล็กๆเนาะ อันนี้ก็อันนี้เป็นแบบ จะเป็น W มากกว่าอ่ะ ก็จะเห็นว่าอ่ามันไม่มันไม่ค่อยทำ low ใหม่แล้วนะมันทำ low ใหม่ไม่ได้เพราะ demand ยังดีอ่ะ ปึ๊บ อ่ะไป อ่ะปึ๊บ ยี่สิบสามสี่ อ่ะ อันนี้ โอ้โห จริงๆผมยังอยากซื้อเพิ่มอยู่เลยนะ ผมยังรู้สึกว่าเออ แต่ว่าฐานมันแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ ไม่พอ แล้วก็ อ่ะ เอาเฮ้ย มันดูเป็นฐานซะงั้น อ่ะ อันนี้ผมว่า ผมขายก่อนดีกว่า มันหลุดเส้นสิบละ ผมไม่เสี่ยงละ อ่ะ อ่ะ สรุปไซด์เวย์นะ อ่ะ ทรงมันไม่ดีแล้วเห็นไหม แบบ เออ มัน ผมรู้สึกว่า เออ เนี่ย มัน วอลลุ่มมันเริ่มเพิ่มละ มันแปลกๆอ่ะ ก็ขายก่อน อ่ะ นี่มัน เนี่ย มันเริ่มลงด้วย วอลลุ่มเยอะๆละ ก่อนหน้านี้เนี่ย แท่งเขียวจะใหญ่ๆหน่อยเนาะ แท่งแดงจะเล็กๆ ตอนนี้แท่งแดงแบบ เริ่มใหญ่ละ ใน วอลลุ่มเนี่ย อ่ะ เออ ผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจบตรงนี้ไหมวะ เออ จำไม่ได้เนาะ อ่ะ เฮ้ย อันนี้เบรกพร้อม วอลลุ่มเยอะ อ่ะ แต่ว่ายัง ผมว่าจริงๆ ถ้าแบบเป็นท่าอะไรก็อาจจะพอซื้อได้เนาะ แบบมันมีโอกาสกลับตัวตรงนั้น อ่ะ เรามาดูดิว่าแบบเบรกตรงนี้ไหม ฐานตรงนี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ ขั้นต่ำสักสิบวันเนี่ย อ่ะ ลง ลงไว้ เส้นสองร้อยเริ่มมา อ่ะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ย วอลลุ่มมันลดลงเนาะ มันยังไม่เท่าไหร่เลย อ่ะ ขึ้นเนาะ แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วอะ อืม อ่ะ ดูดิ อ่ะ ไซด์เวย์ในข้างบนเนาะ ถ้าเบรกเราจะลุย อ่ะ ก็จะเห็นว่าช่วงนี้ วอลลุ่มแดงๆมันเยอะแล้วอะ เออ ผมว่ามันจบแถวๆนี้แหละ อืม ก็เนี่ยทำเป็นฐานอยู่ อ่ะ เฮ้ย จริงๆแท่งนี้เรา ลองซื้อดูได้เนาะ อ่ะ เรา อ่ะ เราซื้อช้าไปหนึ่งวันอ่ะ อ่ะ ก็ยัง เอ้ย ยังดูใช้ได้อยู่เลยนะ อ่ะ อันนี้มันหลุดเส้นยี่สิบไปแล้ว ผมยอมแล้วกัน อ่ะ ผมสั้นๆน่ะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ มันเริ่มแบบเนี่ย มันเริ่มเทรด เห็นไหม มันเริ่มต่ำกว่าไอ้เนี่ย มันต่ำกว่าตั้งสามเส้นแล้วอะ แบบเราควรซื้อตอนที่แบบว่าเออมันถ่างๆกันหน่อยเนาะ พอเส้นมันเริ่มมาใกล้ชิดกันละเออมันก็เริ่มไม่ค่อยดี เนี่ยอ่ะมันไซด์เวย์ แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยตอนเนี้ยสิบเนี่ย ลงล่างซะละ อืม เหมือนกับอ่ะ ตอนนี้เหมือนเป็นช่วงออกของอะไรเงี้ยอ่ะมีแบบ เปิดกระโดดไปอ่ะ ก็เหมือนจะดีเนาะอ่ะยังดูเฮ้ย ดูใช้ได้ว่ะปุ๊บอ่ะ ก็ยังไปไม่รอดเนาะก็จะเห็นว่าเนี่ย วันแดงๆเนี่ยวอลลุ่มเยอะหมดเลย อ่ะเยอะกว่าเขียว อืมมันก็ sideway อยู่เนาะ sideway แล้วแบบ เส้นสิบเนี่ยจะอยู่แบบเหนืออ่ะ นี่ผมจะปล่อย play แล้วผมว่ามันมันน่าจะจบขาขึ้นแล้ว อืม อ่ะเนี่ยมันก็ลงแล้ว อ่ะมันก็มีแบบอ่ะขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหม volume volume สีแดงเนี่ย เนี่ย ตอนขายเนี่ยก็โดนขายแบบ peak ๆตลอดเลย เนี่ย volume แดงเยอะ แดงเยอะแล้วก็เวลาขึ้นเนี่ย volume มันก็มันก็เพิ่มขึ้นนั่นแหละแต่มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะละ อืมช่วงนี้แบบอ่ะอันนี้ผมบอกเลยว่าอ่ะมันจบละ เพราะผมพอจะจำได้นะว่าแบบเออมันทำแถวๆนั้นแหละเกือบเกือบสามสิบบาทนั่นแหละ เออผมจริงๆผมจำว่ายี่สิบห้าด้วยซ้ำเนาะ เออยี่สิบกว่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยเออสรุปมันเกือบสามสิบเนาะ ก็เห็นว่าเนี่ยมันก็นี่แหละเราจะไม่เทรดไอ้ที่มีด้านซ้ายเนาะ มันอาจจะต้องห่างไปนานๆอะไรเงี้ย เนี่ยจริงๆช่วงเนี้ยมันกลับมาเทรดได้แล้วเนาะ เออ ตรงเนี้ยเออเข้าได้ เออแต่ว่าเราแบบ เราไม่อยากเทรดแล้วอะ หรือเปล่าเออผมว่าผมไม่อยากเทรดแล้ววันนี้ผมว่าเออเราจบแค่นี้ละกันเนาะ ประมาณยี่สิบกว่านาทีผมว่าเออเนี่ยได้อยู่ เหมือน ไอ พี โอ เนี่ยเราก็จะ มาดูกันว่าแบบเออ นี่คือปี จะจบสิบเจ็ดละ เออเราเริ่มปีสิบห้าก็ประมาณนี้แหละ เพราะภาพมันอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปี้ยงอ่ะ win rate สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็จะมาถึงช่วงแบบ performance ดู อันนี้ผมจะคำนวณดูเนาะ อ่ะ อันนี้เราลบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ calculator นะ อ่า ลบหนึ่งจุดแปด ลบหนึ่งจุดแปด ครั้งนี้เราบวกสิบเนาะ บวกสิบจุดสองสี่ เราจะใช้ position แบบขนาดเท่ากันเนาะ เรามาดูกันว่า เออ เราบวกเท่าไหร่ บวก แปดจุดหนึ่งเก้า อ่ะ อันนี้บวกน้อยจัง บวก สองจุดหกเจ็ด อ่ะ อ่ะ มีรอบนี้แหละที่เราแบบ เออ ได้เยอะอ่ะ สิบเอ็ดจุดสองแปด อ่ะ นี่ลบ เจ็ดจุดหกสอง ลบ สามจุดศูนย์สอง ลบ สามจุดศูนย์สี่ ลบ เอ้ย สามจุดเจ็ดสี่ เราบวกประมาณ สี่สิบเปอร์เนาะ จริงๆเรียก เรียกได้ว่า อ่า ไม้เนี่ย ไม้ตรงเนี้ย ที่แบบเนี่ยเราซื้อตรงนี้อ่ะ สิบจุดเก้า เนี่ยมาขายแบบตรงเนี้ย คือไม้ที่เรากำไรเลยด้วยซ้ำ เออ ถ้าไม้อื่นเนี่ย แทบไม่ได้อะไรเลย เออ ก็เห็นว่า <laughs> ถ้าแบบเราแบบ รีบออกด้วยเส้นสิบอะไรเงี้ย เออ มัน มันก็จะได้ออกเร็วเนาะ แต่ว่าเวลารันอ่ะ มันก็จะไม่เร็วด้วย ก็อันนี้ก็ถ้าจะแบบ อะแดปให้ดีกว่านี้เหรอ ผมว่าถ้าเข้าเนี่ยก็โอเคเนาะ การ คุมความเสี่ยงเนี่ย เราก็ใช้ได้เนาะ แล้วก็ถ้าเรารันแบบด้วยเส้นห้าสิบเนี่ย เราอาจจะไม่ได้มาขายตรงแบบ เนี่ยหลุดยี่สิบอะไรอย่างนี้เลย อืม เราเข้าตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ ถ้ามีตรงนี้ แต่เรามาออกตรงนี้หมดเลย แล้วหลังจากนั้น เออ ไม้นี้เราก็จะแพ้ นิดหน่อยเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้เทรดอีกเลย อืม แต่ว่าการถ่างเส้นเนี่ย อี เอ็ม เอ เนี่ย ทำให้เรากำไรมากขึ้นเนาะ แต่เวลาขาดทุนเนี่ย เราก็จะขาดทุน มากขึ้นเหมือนกัน แต่ว่า เออ ถ้าเราแบบคุมไว้ด้วย สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออ มันก็ยากอะ เออ <laughs> คือทุกอย่างอะ มัน มันมีทั้งได้ทั้งเสียอะ แต่แบบถ้าสมมุติว่าเราแบบ อ่ะ เราจะเทรดตัวนี้สัก สองไม้พอเนี่ย ไม้นี้เราไม่มีเนาะ เราก็จะได้มาขายแบบตรงนี้หมดเลย อ่ะ ไม้นี้มันแทบจะไม่ได้อะไรเหมือนกัน แทบดีไม่ดี อ๋อ ตั้งแต่ตรงนี้ละ ก็จะไม่ได้ แต่ว่าเราก็จะได้กินคำใหญ่จากสองไม้แทน มันอาจจะ work กว่าก็ได้เนาะ ก็แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ต้องมั่นใจเลยคือหุ้นเนี่ยเป็นหุ้นที่ดี เออ แต่ว่าผมว่าเออตอนตอนหลังๆมาผมมาดูแบบ ไอ พี โอ base อะไรเงี้ยเออมันก็โอเค เดี๋ยวนอกจากตัวนี้เนาะยังมีแบบ ที่ ไอ พี โอ ที่ขึ้นเลยคอมเซเว่นอะไรเงี้ยเออแล้วเดี๋ยวแบบเออถ้าตัวหน้าเป็นโอกาจูเออผมจะลองเทรดโอกาจูดูเนาะ เออ ว่าเฮ้ยมัน เราจะเทรดกันแบบได้ขนาดไหน อ่ะวันนี้ก็ เอาเถ้าแก่น้อยไปก่อน ก็เดี๋ยวเราวันหน้าเรามาเทรดกันเนาะเดี๋ยว หุ้นต่างประเทศเดี๋ยวค่อยก่อนเนาะเราแบบเออมาย้อนย้อนหุ้นไทยกันก่อนนี่แหละ เออสะดวกดี อืมโอเคงั้น วันนี้ก็ขอบคุณครับ